เป็นร้านที่เปิดรับซ่อมมอเตอร์ไซค์เขาก็จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับลูกสาวอายุ2 ขวบกำลังฉลองกันชื่นมื่นเลยอยู่ๆมีแขกมาร่วมงานด้วยแต่ว่าเป็นแขกที่ไม่ได้เชิญค่ะตำรวจมาเกือบ10
ครับ
นายเลยนะคะมาถึงเนี่ยจะมายึดมอเตอร์ไซค์ที่ร้านนี้บอกว่าเป็นรถที่ถูกเอาไปแข่งแว้นซิ่งอยู่บนท้องถนน
อ้าว ครับ
ก็จะยึดรถไปแต่ที่บ้านนี้เขาบอกว่าไม่ได้ยึดรถธรรมดาแต่ยึดรถของลูกค้าที่ไม่เกี่ยวข้องที่มาซ่อมที่ร้านไปด้วยตั้งคำถามแบบนี้ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
เอา ลงพวกมึงลงพวกมึงลงเอาลงเลยเอาเลย นี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่คือจัดวันเกิดค่ะ จัดวันเกิดค่ะอยู่ดีๆก็มา โอ๊ย เกินไป เกินไป มึงเกินไป มึงเกินไปแล้ว เกินไป โอ้ ไม่ได้มาทำลายงานวันเกิดอะไรครับ เกินไปครับ จัดวันเกิดครับ ไม่เชื่อไปดูเค้กได้เลยครับ
ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเพราะว่าเขาแจ้งว่ามีรถเสียงดัง
รถเสียงดังพวกหนูก็ไม่ได้ขี่เสียงดังจริงๆอันนี้หนูยอมรับเลยว่าพวกหนูไม่ได้ขี่เสียงดัง
ก็ไม่ต้องฉลองแล้ววันเกิดแต่กลายเป็นเหตุการณ์อลหม่านวุ่นวายแบบนี้ค่ะคลิปนี้จะเห็นชาวบ้านโวยวายกับตำรวจที่เข้ามาตรวจสอบยึดมอเตอร์ไซค์ของคนที่มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของลูกสาวเจ้าของบ้านอายุ2 ขวบนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ตำรวจก็พยายามอธิบายนะว่าเป็นการทำตามหน้าที่เพราะก่อนหน้านี้มีชาวบ้านโทรศัพท์ไปแจ้งว่ามีการขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดังรบกวนเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบและบอกให้ชาวบ้านนั่งลงนะคะแต่ปรากฏมีบางคนเนี่ยลุกขึ้นแล้วก็แสดงอาการโวยวายไม่พอใจทำให้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจล็อกตัวและใช้ไม้กระบองกระทุ้งที่ท้องไปหลายครั้งนอกจากนี้ยังยกรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในบ้านไปด้วยซึ่งทางร้านเนี่ยเขาอ้างว่าบางคันเป็นรถลูกค้าที่เอามาซ่อมไม่ได้เป็นรถที่เอาไปขี่ส่งเสียงดังรบกวนเนี่ยตำรวจก็ยกขึ้นท้ายรถไปเลยนะคะ ชาวบ้านตั้งคำถามตำรวจทำแบบนี้เกินกว่าเหตุหรือไม่และเจ้าของคลิปยังยืนยันว่าเอาจริงๆไม่มีใครแข่งรถด้วยซ้ำเพราะแค่ขี่มางานวันเกิดเด็กค่ะซึ่งช่วงที่ตำรวจยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถเพื่อเอาไปตรวจสอบที่โรงพักเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพนะผู้ปกครองเนี่ยก็เลยทำแบบนี้ ให้เด็กเอาเค้กมาเป่าอวยพรวันเกิดกันต่อหน้าคุณตำรวจซะเลยค่ะ
ร้องเพลงวันเกิดหน่อย เต็ม
ดีใจไปเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
อ้าวในเมื่อกำลังจะเป่าเค้กกันในบ้านจัดงานสนุกสนุกไม่ได้ก็มาเป่ากันต่อหน้าคุณตำรวจแบบนี้แหละทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปนะคะเขาบอกเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วง 2 ทุ่มของวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาตัวเองจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวมีพี่น้องมีเพื่อนๆที่คนรู้จักกันเนี่ยเอาเค้กมาให้ลูกสาวดื่มกินกันอยู่เลยค่ะอยู่ๆตำรวจมากันประมาณ10 นายสั่งให้ทุกคนนอนลงกับพื้นแล้วค้นตัวนะคะพร้อมทั้งบอกว่ามีชาวบ้านแจ้งว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์แข่งบนท้องถนนสร้างความเดือดร้อน
หนูเสียหาย
ทางครอบครัวเขาก็ชี้แจงกับตำรวจไปว่าไม่มีใครแข่งรถนะ
ทั้งที่ถ้าจะมาจับยาเสพติดตั้งแต่เมื่อคืนทำไมไม่ชี้แจงเรื่องยาเสพติดตั้งแต่เมื่อคืน
แต่อันเนี้ยคือคลิปที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเนี้ยมันมีวัยรุ่นแข่งรถกันแต่ฝั่งเจ้าของงานวันเกิดบอกของเขาเนี่ยมีแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์มางานวันเกิดตามปกตินะคะทีนี้พี่ชายของเขาก็เลยลุกขึ้นโวยวายใส่ตำรวจทำให้ถูกล็อกตัวตามที่เห็นในคลิปขณะเดียวกันเนี่ยยังได้ไปโพสต์ใน
จับ มาบอกว่าจับรถแว้น แต่
Facebook ของโรงพักนะคะเอารูปครอบครัวของเขาไปลงคือตำรวจเนี่ยเหมือนกับว่าจะแสดงผลงานอะทีนี้ แล้วพูดทำนองว่าจับยาบ้ากันได้มีการส่งยาบ้าทั้งคืนเขาก็งงเลยอะค่ะว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันใช่หรือเปล่านะคะไปฟังเสียงเจ้าของคลิปค่ะ
พวกหนูเสียหายทั้งที่ถ้าจะมาจับยาเสพติดตั้งแต่เมื่อคืนทำไมไม่ชี้แจงเรื่องยาเสพติดตั้งแต่เมื่อคืนจับมาบอกว่าจับรถแว้น แต่ทำไมเอารูปพวกหนูลงไปติดกับ พวกจับยาเสพติดว่าแว้นส่งยาเสพติดกันทั้งคืนที่เข้ามาในร้านคือเข้ามาในยามวิกาลหรือเปล่าอันนี้หนูไม่รู้เพราะว่าหนู เรียนไม่จบไม่รู้กฎหมายแต่ที่คุณเข้ามาแบบนี้น่ะคุณมีเหตุผลคุณมีอะไรหรือเปล่า รถลูกค้าที่เอาไปลูกค้าเขาก็มาต่อว่าเอามาจอด เจ้าของร้านเขาก็ต้องให้เจ้าของร้านรับผิดชอบไปเอา ออกมาให้
ขณะที่ตำรวจสภ.โนนดินแดงก็ออกมาชี้แจงนะคะว่ามีผู้ร้องเรียนมาทางสายด่วนว่ามีการแข่งรถบนถนนเลยไปตรวจสอบตามหน้าที่นะคะเห็นวัยรุ่นนั่งกินเลี้ยงวันเกิดกันและขับรถหนีไปได้2 คันพบว่ารถเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ยึดมาไม่มีเอกสารมาแสดงถึง6 คันก็ต้องยึดไปตรวจสอบ
ครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านเองเนี่ยก็ได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วว่าถ้าคุณมีเอกสารเนี่ยเดี๋ยวคุณเอามาแสดงให้เจ้าหน้าที่ภายหลังเนี่ยก็จะคืนรถให้นะคะส่วนที่ชาวบ้านบอกตำรวจทำร้ายร่างกายหรือทำเกินกว่าเหตุตำรวจก็บอกไม่จริงนะคะทำไปตามยุทธวิธีเพราะมีชาวบ้านบางคนขัดขืนและปัดมือออกส่วนเรื่องที่มีการเอารูปไปลงในเพจของโรงพักที่ชาวบ้านคาใจเนี่ยก็เป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลการทำงานในคืนวันนั้นและใส่รูปภาพที่ไปตรวจค้นที่งานวันเกิดและรูปภาพที่มีการไปจับยาบ้าด้วยนั่นเองนะคะยืนยันว่าทำตามขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าเรื่องการทำร้ายร่างกาย
ไม่มี
ไม่มี รถนี่คือยึดมาก็ยึดตามยุทธวิธี
ใช่ครับ
ไม่มีเอกสารปรากฏแล้วก็ยึด
ครับ
แล้วเรื่องที่ตำรวจเข้าไปในบ้านเขา
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าเลย
ครับก็อยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละอยู่บนถนนเลยครับเมื่อกี้
แล้วเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ย
ไอ้ที่ภาพที่เห็นที่จับก็เป็นการจับกุม ตามยุทธวิธีเพราะว่าเขาดิ้นรนเขาต่อสู้แล้วก็เขาตั้งสถานการณ์มาทุบ โทรศัพท์อยู่เฉยๆกัน
ก็ฟังความทั้งสองข้างนะฮะทั้งฝั่งของชาวบ้านที่มองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุตำรวจก็ชี้แจงว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะฮะคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ